สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวง แนวทางชีวิต ข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ก็ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับหมอฮักขอแนะนำเหรียญดวงพิชัยสงครามนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ส่งทางด้าน บารมีและก็โชคลาภหรือไม่ก็ เรื่องของโอกาสต่างๆนะครับ ก็เป็นการยกระดับพัฒนาทางโดยเฉพาะทางด้านจิตใจนะครับ ท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ฮักดูนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของ การงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค แนวทางชีวิต แล้วก็ โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงาน การเงิน ความรัก อุปสรรค แนวทางชีวิต แล้วก็ โชคลาภเป็นอย่างไร มาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ท่านจะมี แนวทางชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ แม้ว่าบางคนจะรู้สึกเป็นปัญหา เหมือนเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างอยู่คนเดียวนะครับ แต่ว่าท่านจะมีแนวโน้มที่จะพลิกชีวิต แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับ อะไรที่ติดขัดอะไรที่เป็นปัญหาก็จะคลี่คลายได้รวมทั้งมีโอกาสที่ดีในเรื่องของเงินก้อนสักก้อนหนึ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์นะครับ จะเป็นอย่างไรเรามาไล่เรียงกัน เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชา ถ้วยนะครับ ราชาถ้วยคือเรื่องของสภาวะจิตใจ อารมณ์อ่อนไหวแปรปรวน หรือไม่ก็กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาบางอย่างทางด้านความรู้สึกนะครับอาจจะมีปัจจัยภายนอกที่ดูดี มีงาน มีเงิน มีทรัพย์สินต่างๆที่ มากพอสมควรแต่ว่ากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาภายในใจนะครับอาจจะรอคำตอบบางอย่างรอการคลี่คลายปัญหาบางเรื่องแต่บางทีก็อาจจะเกิดความรู้สึกเหนื่อยและก็ท้อแท้นะครับสำหรับท่านที่กำลังเจอปัญหาก็ต้องรอเวลารอโอกาสค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วท่านก็จะพบทางออกอาจจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในกรณีนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็น Temperance นะครับนี่คือการคลี่คลายปัญหานะครับเหมือนกับ สายน้ำที่มันพัดพาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับ อะไรที่ยุ่งยากความ ไม่แน่นอนหรือว่าความทุกข์ความกังความกังวล ก็จะมีแนวโน้มที่ดีในการคลี่คลายปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับและทีนี้การงานก็จะเริ่มดีขึ้นการเงินรายรับรายได้ดีและความรักที่รอนะครับก็จะมีแนวโน้มจะสมหวังวิถีชีวิตต่างๆก็จะเริ่มดีนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นสเตรงนะครับนี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้มี ความเป็นผู้นำ มีความเข้มแข็งมีความพร้อมในการที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความเด็ดเดี่ยวนะครับแม้ว่าท่านจะเจออะไรก็ตามท่านยังมีโอกาสในการที่จะแก้ไขได้และก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นมีบทบาทของคนที่เป็นผู้นำมากขึ้นด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาส แนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววัน อาทิตย์นะครับเป็น อัศวินเหรียญนะครับมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับจะมีโชคลาภมีแนวโน้มจะได้รับเงินสักก้อนนะครับโดยเฉพาะคนที่รอเงินมีโอกาสจะสมหวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะสภาวะจิตใจอ่อนแออ่อนไหวเจอความยุ่งยากบางอย่างที่รอการเปลี่ยนแปลงรอความช่วยเหลือนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแนวโน้มโอกาสต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นและก็นำสิ่งที่ดีเข้ามานะครับสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ก็จะมีความเป็นผู้นำมากขึ้นเข้มแข็งและก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะครับส่วนทางด้านของโอกาส มีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินสักก้อนนะครับไม่ว่าจะมาจากส่วนไหนอย่างไรก็ตามนะครับโอกาสของการเงินที่รอก็จะเด่นชัดเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววัน จันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับ ชาววันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการเดินทาง ดูเด่นเป็นพิเศษนะครับ สำหรับคนที่เจอปัญหานะครับก็จะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงแก้ไข และก็เรียนรู้นะครับบางคนก็เน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาจิตใจสร้างบุญสร้างกุศลเป็นดวงของนักบวชเป็นดวงของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เน้นไปที่เรื่องของการเดินทางมากเป็นพิเศษ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับการงานก็จะเริ่มเดินหน้าต่อไปได้นะครับบางทีก็อาจจะมีการย้ายที่ทำงานย้าย ที่อยู่อาศัยมีการเดินทางเข้ามาในช่วงเวลานี้เพื่อสร้างโอกาสของการงานนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินีดาบนะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจ สุภาพสตรีชาววัน จันทร์นะครับอาจจะมีจุดที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการเลือกการตัดสินใจวิถีชีวิตความรักหรือว่าอารมณ์จิตใจต่างๆนะครับท่านต้องตัดสินใจดีๆ เพราะว่านั่นคืออนาคตนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ท่านจะต้องรับมือกับการที่จะตัดสินใจในรูปแบบใดแบบหนึ่งนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Hermit Hermit คือดวงของนักบวชดวงครูบาอาจารย์ดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์อาจจะมีเรื่องมีเหตุจำเป็นมีแนวทางที่อาจจะเข้าไปร่วมกิจกรรมสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์เจริญ ทางด้านของ จิตใจนะครับไม่ว่าเป็นสมถะวิปัสสนาต่างๆนะครับนี่เป็นการพัฒนายกระดับจิตใจเพื่อที่ท่านจะได้เข้าใจเกิดความรู้เกิดทักษะเกิดแนวทางชีวิตและบางคนก็จะได้รับอานิสงส์คุณงามความดีเหล่านี้ทำให้มองเห็นอนาคตดีขึ้นโอกาสต่างๆก็จะตามมาจะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ดีแล้วก็พบกับแสงสว่างนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อาศัยหลักของจิตใจเป็นสำคัญนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็น เรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นชาริออตนะครับเป็นดวงของ การเดินทางนักรบ การเปลี่ยนแปลงความมุ่งมั่น โชคลาภอยู่ที่การเดินทางบางคนเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศบางคนก็ศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการเดินทางไม่ว่าเดินทางเปลี่ยนแปลงที่ทำงานไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติม สร้างโอกาสใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาก็จะมีโอกาสในการเรียนรู้พัฒนาตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมหรือไม่ก็มีครูบาอาจารย์มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือไม่ก็จะมีเรื่องของบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมให้พบกับแสงสว่างพบกับโอกาสใหม่ๆนะครับวันนี้โอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆจากการเดินทางโชคลาภนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความสดใสมากเป็นพิเศษสำหรับชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงชาววัน อังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้การงานเด่นนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือไม่ถ้าท่านเป็นเจ้าของกิจการมีงานของตัวเองทำอยู่แล้วท่านก็จะรักษา ระดับความมั่นคงไว้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับวันนี้การเงินก็อยู่ในช่วงเวลาที่เงินสะพัดมีโอกาสได้รับเงินมากด้วยแล้วก็มีรายจ่ายอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นหกเหรียญ หกเหรียญคือเส้นทางการเงินมาก่อนนะครับวันนี้เงินสะพัดมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแบบคล่องนะครับคล่องมือเลยทีเดียวเพราะว่าท่านอาจจะมีแนวโน้มที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายเงินแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นหรือไม่ก็สร้างบุญสร้างกุศลด้วย จะรับบทบาทของคนที่เป็นสะพานของการเงินได้ดีเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็น สองดาบนะครับสองดาบคือการติดต่อการเจรจาการตกลงการสร้างงานสร้างอาชีพต่างๆนะครับจะรวดเร็วขึ้นในช่วงนี้นะครับแม้ว่าลูกค้าคนที่ท่านต้องการติดต่อด้วยจะอยู่ห่างไกลกันก็ไม่เป็นไร บางคนก็จะมีจุดเด่นในการทำงานทางด้านออนไลน์ด้วยนะครับจะประสบผลสำเร็จในการติดต่อรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับได้งานได้เงินได้ข้อตกลงใหม่ๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านต้องรอบคอบอย่าใจร้อนในการตกลงทั้งหลายทั้งปวงนะครับและก็ระมัดระวัง ข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าใจร้อนหรือประมาทและอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งตามมาด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับเป็น ราชาไม้เท้านะครับนี่คือสถานะทางด้านการงานนะครับท่านยังมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับหรือการติดต่อกับผู้ใหญ่นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับในเรื่องของการงานมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับยังมีโอกาสดีได้รับโชคลาภมีลูกน้องลูกหลานบริวารมีส่วนนะครับมีส่วนในการที่จะส่งทางด้านนี้ด้วยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของกิจกรรมเป็นเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆนะครับพบปะคนจำนวนมากมีโอกาสที่ดีครับ สรุปดวงของคนที่ เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้การงานยังเด่นยังมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จการติดต่อการสื่อสารการรับงานต่างๆรวดเร็วเป็นพิเศษต้องรอบคอบระมัดระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นและก็ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งที่มาจากการติดต่อนะครับส่วนโอกาสของการเงินนะครับวันนี้เป็นสะพานเส้นทางของการเงินที่ดีมากๆนะครับเงินสะพัดเงินคล่องได้เงินมาตลอดแต่ว่ารายจ่ายก็ยังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบระมัดระวังบริหารการเงินด้วยนะครับส่วนโอกาสทางด้านโชคลาภก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความสุขในการจับจ่ายใช้สอยในการได้มาแล้วก็ลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาในจุดนี้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ชีวิตเดินหน้าต่อไปแบบมี มีความหวังมีการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มีการที่ท่านจะได้รับความสำเร็จในหลายด้านนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับนี่การเริ่มต้นที่ดีนะครับศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองต่อไปหรือไม่ท่านที่มีหน้าที่ ต้องดูแลคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้บริหารที่ดูแลลูกน้องพนักงานในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์ดูแลลูกศิษย์ลูกหาหรือแม่พ่อแม่ดูแลลูกหลานนะครับก็จะมีจุดเด่นในการทำงานในการสร้างอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นบทบาทที่น่า พอใจสำหรับท่านด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสอง ถ้วยนะครับการติดต่อการเจรจาการทำธุรกิจต่างๆก็จะมีแนวโน้มที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมีการสื่อสารที่ชัดเจนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งการพัฒนาเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับสำหรับใครบางคนที่กำลังอยากจะมีความรักนะครับก็มีโอกาสนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับอัศวินถ้วยคือการทำอะไรแบบรอบคอบสุขุมนะครับการรอแบบมีความหวังนะครับไม่ใช่ใจร้อนจนเกินไปจะทำอะไรต้องศึกษาเรียนรู้ไตร่ตรองบางทีจนเหมือนกับว่าชีวิตไม่ค่อยเคลื่อนไหวเดินหน้าต่อไปช้าๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ใช่ใจร้อนจนทำให้อะไรมันเสียหายนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นเก้าถ้วยนะครับจะมีบรรยากาศของงานเลี้ยงนะครับมีการพบปะกับผู้คนจำนวนมากนะครับก็จะเป็นจุดเด่นทั้งเรื่องของการได้มาซึ่งทรัพย์สินรายได้หรือว่าความสนุกสนานความเพลิดเพลินนะครับแต่อย่างไรก็ตามในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ารอบๆตัวท่านอาจจะไม่ใช่มีคนที่จริงใจกับท่านทุกๆคนนะครับอาจจะมีใครบางคนมีเจตนาไม่ดีก็ต้องระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะครับส่วนเรื่องประเด็น สุขภาพก็ต้องระวังถ้าเข้าไป ร่วมกิจกรรมงานสังสรรค์อะไรต่างๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน วัน พุธนะครับวันนี้การเริ่มต้นที่ดียังมีเสมอนะครับไม่ว่าการเริ่มต้นสร้างงานสร้างอาชีพการติดต่อสื่อสารการพบปะการเริ่มต้นความรักมีโอกาสดีขึ้นนะครับแล้วก็มีบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลคนที่ท่านต้องรับผิดชอบมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าในฐานะเป็นเจ้านายในฐานะเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าในฐานะเป็นพ่อแม่ก็จะเด่นเข้ามาด้วยนะครับการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะครับรวมทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับต้องระมัดระวังการทำสัญญาการเจรจาต่างๆด้วยและก็ถ้าเข้าไปร่วมงานเลี้ยงกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆก็ต้องระวังสุขภาพนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพฤหัสบดีนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้งานยัง ยังมีความมั่นคงนะครับงาน พิเศษงานที่มีทักษะส่วนตัวงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ดูดีนะครับมีอนาคตสดใสมีรายได้จากจุดนี้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีบางจุดที่จะต้องระวัง รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็นเจ็ดดาบนะครับเจ็ดดาบคือปัญหาที่เกิดจากคนนะครับอาจจะมีความยุ่งยากมีความขัดแย้งมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับจากคนบางคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของอ่าชื่อเสียงด้วยอะไรด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นเดทนะครับนี่ก็การเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่องนะครับรวมทั้งความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับสุขภาพก็จะมีปัญหาด้วยก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ชาววันพฤหัสบดีนะครับสร้างบุญกุศลแผ่เมตตาด้วยนะครับอุทิศกุศลส่วนผู้ที่จากไปนะครับขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็น แปด เหรียญนะครับเป็นเหรียญคือเรื่องของการเงินกับงานพิเศษนะครับงานที่เป็นทักษะส่วนบุคคลงานจ็อบงานฟรีแลนซ์นะครับก็จะมีโอกาสดีขึ้นนะครับมีงานเข้ารับงานทำงานมีชื่อเสียงมีผลสำเร็จที่ดีแล้วก็มีเรื่องของการเงินตามมาด้วยนะครับรับเงินจากจุดนี้ค่อนข้าง ดีนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาส แนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีเป็นราชินีไม้เท้านะครับการงานนะครับโชคลาภก็มาจากการงานมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีงานเข้ามาตลอดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนี่คือโอกาสทางด้านของโชคลาภนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ ควรระวังปัญหาจากคนบางคนที่จะมาสร้างปัญหาให้อาจทำให้พลาดโอกาสเสียทรัพย์เสียชื่อเสียงหรือไม่ก็เกิดความขัดแย้งนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพการเปลี่ยนแปลงความพลาดพลาดความสูญเสียอาจจะเจอนะครับก็ต้องระวังสร้างบุญสร้างกุศลแผ่เมตตานะครับส่วนทางด้านการงานนะครับวันนี้งานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นนะครับมีโอกาสได้รับงานเข้ามาตลอดในช่วงนี้และงานที่อาศัยทักษะพิเศษส่วนบุคคลก็จะเด่นขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินรายได้มั่นคงขึ้นนะครับนี่คือแนวโน้มที่ดีนะครับงานยังเด่นเงินยังดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันศุกร์ พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีในเรื่องของงานเงินความรักความสมหวังงานเลี้ยงกิจกรรมมากเป็นพิเศษแต่ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์นะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสิบถ้วยนะครับสิบถ้วยคือความสำเร็จความสมหวัง กิจกรรมดีๆนะครับวันนี้งานก็จะเด่นมีความสำเร็จตามที่คาดหวังตามที่ต้องการไม่ว่างานเดิมงานเก่างานใหม่หรือว่างานส่วนตัวนะครับ ก็มีเรื่องของการเงินรายได้ตามมาด้วยส่วนเรื่องความรักก็ดีเยี่ยมนะครับวันนี้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนอกจากนี้ยังมีงานฉลอง งานแต่งงานมงคลงานที่ บรรยากาศดีๆเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองเป็นหนึ่งถ้วยนะครับก็ยังเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจิตใจความสมหวังความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆมีเข้ามาตลอดในวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ดี ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสิบ ดาบนะครับสิบดาบคือปัญหาที่ต้องระวังนะครับเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่ค่อยดีนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางว่าต้องระมัดระวังแม้ว่าจะมีกิจกรรมมีเรื่องราวที่ดีๆก็ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็น เรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็เป็นเรื่องของกิจกรรมเรื่องของบรรยากาศโอกาสลูกหลานบริวารเติมเต็มสร้างสิ่งดีๆเข้ามาโชคลาภโอกาสดีๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงมีจุดที่ดีนะครับเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความสุขความพอใจความสมหวังงานเลี้ยงกิจกรรมต่างๆค่อนข้างจะเยอะนะครับมีโอกาสดีเรื่องงานเงินความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้นะครับควรจะระวังเรื่องของสุขภาพนะครับก็เน้นเป็นพิเศษนะครับวันนี้ถึงแม้ดวงจะเด่นแต่ก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสมีมากน้อยขนาดไหนมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ก็งานดีขึ้นเยอะขึ้นนะครับมีโอกาสรับงานใหม่งานสำคัญสำคัญด้วยนะครับความรักก็เดินหน้าต่อไปมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสิบไม้เท้านะครับเรื่องงานนะครับวันนี้บทบาทของการงานเด่นชัดขึ้นคนทำงานประจำก็จะได้รับโอกาสได้รับหน้าที่ได้รับมอบหมายงานดีๆงานสำคัญเข้ามานะครับหรือไม่ก็หมายถึงตำแหน่งงานที่ดีขึ้นนะครับมั่นคงขึ้นโอกาสใหม่ๆก็จะตามมา ควรทำงานส่วนตัวนะครับก็จะมีแนวโน้มที่จะได้รับงานใหญ่ๆเข้ามาทำนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นหกไม้เท้านะครับอันนี้ ส่วนงานที่รอนะครับใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานทำนะครับบางคนอาจจะสมัครงานรองานสัมภาษณ์หรือว่าสอบนะครับก็มีโอกาสได้ผ่านเกณฑ์นะครับและเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินความรักก็ อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น Lover นะครับ Lover คือประเด็นความรักความชอบนะครับวันนี้ชาววันเสาร์อาจจะเน้นไปที่ความรักมากเป็นพิเศษนะครับคือบางคนได้ทุ่มเทเพื่อความรักนะครับแม้ว่าผลอาจจะไม่เหมือนที่คิดก็ไม่เป็นไรนะครับความสุขอยู่ที่ การลงมือทำเกี่ยวกับ คนที่ท่านรักสิ่งที่ต้องการชอบหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับคือทุ่มเททุ่มเทแบบมากเป็นพิเศษด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววัน เสาร์นะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับโอกาสดีโชคลาภยังมีเงินเข้านะครับวันนี้รับเงินนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์การงานวันนี้ดีนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับและมีโอกาสได้รับงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญด้วยคนที่รองานก็มีโอกาสได้งานนะครับการเงินดีขึ้นเงินสะพัดเงินคล่องนะครับการเงินก็มีความเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นความรักวันนี้ท่านอาจจะได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรักคนที่ท่านรักมากเป็นพิเศษแต่ความรักที่รอนะครับมีโอกาสสมหวังด้วยนะครับ ส่วนโอกาสและก็โชคลาภนะครับวันนี้เงินดีนะครับเงินเข้าเตรียมตัวรับเงินสำหรับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสต่างๆนะครับก็เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้นะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ